ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนภัยออนไลน์ มิจฉาชีพปล่อยมุกใหม่ ฉกข้อมูลส่วนตัวลวงสแกนใบหน้า อย่าหลงเชื่อ หากมีคนโทรมาหา อ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากแบงก์ชาติ หรือสถาบันคุ้มครองเงินฝาก พูดคุยขอข้อมูลให้สแกนใบหน้า อ้างว่าเพื่อยกระดับความปลอดภัยหรือให้สิทธิคุ้มครองเงินฝาก จำไว้เลยมุกนี้ มิจฉาชีพชัวร์ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ ไม่ทำธุรกรรมโดยตรงกับประชาชน หากประชาชนสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม อย่าหลงเชื่อ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัว อย่าสแกนใบหน้า ประชาชนสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เท่านั้น ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ